มีคำหนึ่งที่อยู่ในใจของใครหลายคนที่เล่น eFootball มานาน คำว่า สายฟรี คำที่บางคนมองว่ามันคือข้อจำกัด แต่สำหรับบางคนมันคือเกียรติ สายฟรีในเกม eFootball สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่คนที่ไม่เติม แต่คือคนที่เลือกจะเดินเส้นทางที่ยาวกว่า ค่อยๆ สร้าง ค่อยๆ สู้ ด้วยสองมือของตัวเอง ด้วยสมอง ด้วยเวลา และด้วยใจที่รักเกมนี้จริง ๆ ลองคิดดูสิครับ ทุกเหรียญ จี พี ที่สะสม ทุกสัญญาที่เปิดได้ ทุกตัวนักเตะที่ดันขึ้นมาเองจากข้างสนาม มันไม่ใช่แค่เรื่องของดวง แต่มันคือผลจากความอดทน สายฟรี เขารู้ว่าจะเก่งขึ้นได้ ต้องเข้าใจเกมให้มากกว่าคนอื่น ต้องอ่านจังหวะ ต้องวิเคราะห์ ต้องฝึกจนชิน ไม่มีบูสต์ ไม่มีเหรียญทอง แต่มีใจที่ไม่ยอมแพ้ และความรู้สึกเวลาที่เราเจอทีมที่จัดเต็ม ตัวนักเตะรวมดาว แต่เรายังเล่นได้สูสี หรือบางครั้งชนะด้วยซ้ำ นั่นแหละ คือความภูมิใจที่เงินซื้อไม่ได้เลยจริง ๆ มันเหมือนกับเวลาคนวิ่งมาราธอนโดยไม่พึ่งรถช่วย หรือคนที่สร้างบ้านด้วยมือตัวเองทีละอิฐ ทุกชัยชนะมันมีน้ำหนัก และทุกแพ้มันก็มีบทเรียน สายฟรีไม่ได้มีทุกอย่าง แต่สิ่งที่มีกลับลึกกว่าแค่ตัวนักเตะในเกม คือความเข้าใจในทีมของตัวเอง รู้ว่าใครเหมาะอยู่ตรงไหน ใครควรยืนสูง ใครควร drop เพราะทุกการจัดทีม ทุกตำแหน่ง มันต้องมาจากการลองผิดลองถูกด้วยตัวเองจริง ๆ eFootball สองพันยี่สิบหก เป็นเกมที่พัฒนาไปเยอะมาก แต่ไม่ว่าเวอร์ชั่นไหน หัวใจของเกมมันยังเหมือนเดิม คือการเข้าใจฟุตบอล สายฟรีอาจไม่มี ซี อาร์ เซเว่น เอ็มบัปเป้ หรือเมสซี่เวอร์ชั่นใหม่ทุกเดือน แต่พวกเขามีความผูกพันกับทีมที่ตัวเองสร้าง นักเตะบางคนอยู่ด้วยกันมาหลายซีซั่น เล่นจนจำฟอร์มได้แม่น ยิงได้ทีหนึ่งนี่เหมือนเห็นเพื่อนเก่ากลับมายิงประตูให้เลยก็ว่าได้ นั่นแหละครับ ความสุขแบบสายฟรี มันไม่เร่งรีบ มันไม่ฟู่ฟ่า แต่มันจริงใจ ทุกความสำเร็จมันผ่านการลงมือเล่นจริง ผ่านความผิดหวังจริง และผ่านช่วงเวลาที่อยากจะลบเกมทิ้ง แต่ก็ยังกลับมาเล่นต่อ เพราะสำหรับสายฟรี เขาไม่ได้แข่งกับใคร แต่แข่งกับตัวเองเมื่อวาน และทุกครั้งที่ได้พัฒนา ได้ขยับแรงขึ้น ได้จัดทีมที่ลงตัว ก็รู้เลยว่า เรามาถูกทางแล้ว บางที ความภูมิใจของสายฟรี มันอาจไม่ใช่ขึ้นดีหนึ่งอย่างเดียว แต่มันคือวันหนึ่งหันกลับมาดูแล้ว พูดได้ว่า เรามาไกลแค่ไหนแล้ว จากวันที่ไม่มีอะไรเลย สายฟรีไม่ได้จนครับ สายฟรีแค่เลือกที่จะภูมิใจในสิ่งที่สร้างเอง และนั่นแหละ คือเสน่ห์ที่แท้จริงของเกมนี้